อย่าคิดไปเองนะคะว่าฉันอ้วนขึ้นช่วงนี้ฉันกินจุฉันกินเก่งนะคะเลยทำให้มีหน้าท้องใหญ่ขึ้นนะคะถ้าหากว่าส่วนอื่นมันไม่ใหญ่ขึ้นเลยใหญ่เฉพาะบริเวณท้องหน้าท้องนะคะก็ควรจะไปพบหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียดบ้างนะคะ
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะร่างกายของผู้หญิงนะคะมีความซับซ้อนแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยค่ะและก็อาจจะทำให้เกิดอาการผิดปกติเกิดขึ้นได้โดยที่ไม่คาดคิดนะคะและบางครั้งก็อาจจะมีอาการเตือนแต่บางครั้งก็ไม่มีอาการเตือนค่ะเพราะฉะนั้นผู้หญิงเรานะคะต้องหมั่นสังเกตสุขภาพแล้วก็การเปลี่ยนแปลงของตัวเองค่ะ2สัญญาณนะคะที่ผู้หญิงนะคะควรให้ความสนใจแล้วก็สังเกตเป็นพิเศษถ้าหากว่ามีอาการ2สัญญาณนี้นะคะอาจเป็นสัญญาณบอกโรคภายในของผู้หญิงค่ะ1นะคะก็คืออาการเลือดออกผิดปกติโดยปกติแล้วผู้หญิงเราจะมีประจำเดือนทุกเดือนไหลออกมาจากช่องคลอดแต่ถ้าหากว่ามีอาการเลือดออกผิดปกติดังต่อไปนี้นะคะอย่านิ่งนอนใจค่ะ1นะคะก็คือมีเลือดออกจากช่องคลอดหลังวัยหมดประจำเดือนหรือผู้หญิงที่เข้าสู่วัยทองแล้วนะคะนั่นก็คือผู้หญิงที่ประจำเดือนนะคะขาดหายไปนะคะติดต่อกันนานเกิน12เดือนแล้วนั่นแปลว่าคุณนะคะเข้าสู่วัยทองอย่างสมบูรณ์ค่ะหรือวัยหมดประจำเดือนนะคะแต่เมื่อคุณนะคะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนแล้วนะคะแต่กลับพบว่ามีเลือดออกจากช่องคลอดนะคะไม่ว่าจะออกเพียงเล็กน้อยเลือดจะเป็นสีน้ำตาลสีคล้ำหรือว่าสีแดงสดนะคะคุณต้องให้ความระมัดระวังค่ะเพราะนั่นนะคะเป็นสัญญาณสำคัญเลยค่ะว่าอาจมีความผิดปกติหรือมีโรคเกี่ยวกับภายในของผู้หญิงเกิดขึ้นนะคะเช่นอาจจะมีการหนาตัวผิดปกติของเยื่อบุโพรงมดลูกหรือมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกหรือมะเร็งปากมดลูกนะคะซึ่งมะเร็งปากมดลูกนะคะเป็นโรคมะเร็งชนิดเดียวเลยนะคะที่สามารถคัดกรองได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยการตรวจภายในตรวจแป๊บสเมียร์เป็นประจำค่ะกรณีที่2นะคะเลือดออกจากช่องคลอดผิดปกติในช่วงที่ไม่ใช่รอบประจำเดือนหรือมีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์หรือมีประจำเดือนมามากจนเกิดภาวะซีดมีภาวะโลหิตจางอาการแบบนี้นะคะอาจจะเป็นสัญญาณเตือนนะคะของโรคมะเร็งมดลูกหรือมีการหนาตัวผิดปกติของเยื่อบุโพรงมดลูกหรืออาจจะพบได้ในกลุ่มของเนื้องอกมดลูกที่ไม่ใช่เนื้อร้ายค่ะเช่นเนื้องอกมดลูกโรคมดลูกโตจากเยื่อบุมดลูกเจริญผิดที่นะคะหรือติ่งเนื้อในโพรงมดลูกค่ะสัญญาณที่2นะคะก็คือมีก้อนในช่องท้องค่ะ ผู้หญิงทุกคนนะคะควรจะหมั่นสังเกตหน้าท้องของตัวเองนะคะเพราะภายในบริเวณช่องท้องหน้าท้องของเราจะมีมดลูกนะคะมีรังไข่นะคะซึ่งก็จะเป็นแหล่งที่ผลิตฮอร์โมนต่างๆนะคะคุณผู้หญิงบางคนนะคะโดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่มีหน้าท้องนะคะบางครั้งอาจจะไม่ได้สังเกตตัวเองรู้สึกว่าหน้าท้องใหญ่ขึ้นแต่อาจจะคิดว่าช่วงนี้เราอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะกินมากขึ้นก็เลยมีไขมันมาเกาะบริเวณหน้าท้องนะคะ ถ้าหากว่าคลำแล้วพบว่าหน้าท้องเนี่ยมีก้อนมันโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ น้ำหนักตัวเนี่ยอาจจะสัดส่วนตรงอื่นไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะคะ ไม่ได้อ้วนขึ้น แต่ใหญ่บริเวณหน้าท้องอย่างเดียว หรือว่าคลำไปบนบริเวณหน้าท้องแล้วพบว่ามีก้อนนะคะ มีความแข็งนะคะ ก้อนนั้นรู้สึกว่าแข็งกดแล้วมีก้อนแข็งนะคะ ไม่เหมือนกับไขมันที่อยู่บริเวณหน้าท้องนะคะ อันนี้ควรให้ความระมัดระวังนะคะ โรคที่มักจะทำให้เกิดก้อนบริเวณหน้าท้องนะคะ ก็เช่นเนื้องอกมดลูกนะคะ ซึ่งเนื้องอกมดลูกเนี่ยเกิดได้หลายส่วนของมดลูกค่ะ อาจจะเกิดบริเวณกล้ามเนื้อมดลูก หรือภายในมดลูกนะคะ หรือว่าผิวด้านนอกของมดลูกค่ะ เนื้องอกมดลูกนะคะ เป็นอีกหนึ่งโรคเลยนะคะ ที่พบได้บ่อยในผู้หญิงค่ะ โดยเฉพาะวัยเจริญพันธุ์ที่ยังมีประจำเดือนนะคะ เมื่อก้อนในมดลูกเจริญเติบโตมากขึ้น ก็อาจจะไปกดเบียดอวัยวะอื่นๆค่ะ เช่น ไปกดกระเพาะปัสสาวะทำให้รู้สึกปัสสาวะบ่อย เพราะว่าความจุของกระเพาะปัสสาวะลดลงหรือไปกดบริเวณลำไส้ที่ติดกับทวารหนัก อาจจะทำให้เกิดภาวะท้องผูกขับถ่ายยากนะคะ หรือเนื้องอกนี้นะคะ อาจจะทำให้มีประจำเดือนมามากผิดปกติ จนทำให้เกิดภาวะซีด มีภาวะโลหิตจางค่ะ เพราะฉะนั้นผู้หญิงทุกคนนะคะ ควรหมั่นสังเกตประจำเดือนของตัวเอง เลือดที่ออกจากช่องคลอด รวมถึงหน้าท้องของตัวเองนะคะ ถ้าหากรู้สึกว่าหน้าท้องมันโตขึ้นผิดปกติ มีก้อนคลำแล้วมันแข็งผิดปกติอย่าคิดไปเองนะคะว่าฉันอ้วนขึ้น ช่วงนี้ฉันกินจุ ฉันกินเก่งนะคะ เลยทำให้มีหน้าท้องใหญ่ขึ้นนะคะ ถ้าหากว่าส่วนอื่นมันไม่ใหญ่ขึ้นเลย ใหญ่เฉพาะบริเวณท้อง หน้าท้องนะคะ ก็ควรจะไปพบหมอตรวจร่างกายอย่างละเอียดบ้างนะคะ หากมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องสาวประจำเดือน การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกับแม่จ๋าได้ค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ